สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมนะมาอัปเดตในส่วนของ2แอปพลิเคชันนะครับที่อยู่ในค่ายเดียวกัน แล้วก็มีวิธีการสร้างรายได้เหมือนกันเลยนะครับ แล้วก็วันนี้นะครับมีในส่วนของโค้ดอั่งเปาด้วยนะครับ มีจำนวนจำกัดนะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมในส่วนคลิปนี้กันเลยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนเลยเข้าสู่channel ของ ANC Studio นะครับ ในวันนี้นะครับมาอัปเดตในส่วนของ 2 แอปพลิเคชัน หาเงินออนไลน์นะครับ ก็คือแอปนี้เลย m p a i s a กับ RP Reward นะ หลังจากที่ไม่ได้ทำคลิปมานานในส่วนของ 2 แอปนี้นะครับ มีเพื่อนๆของเรานะมาสอบถามกันนะว่ายังสามารถที่จะหารายได้อีกหรือเปล่า ในส่วนของการหารายได้นะครับ บาง user หรือบางเครื่องนั้นยังบั๊กอยู่นะ เหมือนเครื่องของผมนะก็คือ ในส่วนของการเล่น Play ตรงนี้นะครับ Play Time หรือการดาวน์โหลดเล่นเกมตรงนี้ มันบั๊กไม่มีเกมให้เราเล่นนะครับผมนะส่วนTop Survey ก็มันถูกล็อกนั่นเองทุกคนนะ ก็ของผมตอนนี้ก็คือสามารถที่จะทำการเล่น Scratch ได้ก็ต่อเมื่อเราก็คือต้องไป เล่นเกมก่อนหรือโหลดแอปมาก่อนนะครับ แล้วก็ในส่วนของตรงนี้ก็คือไม่สามารถทำได้เนาะเหลือเพียงแค่ช่องทางเดียวของผมก็คืออันนี้นั่นเองนะก็เลย มีแค่ช่องทางนี้ทางเดียวนั่นเองนะครับผมนะในส่วนของแอปพลิเคชันหรือ RP Reward นะครับก็เหมือนกันเลยเนาะตอนนี้มันบั๊กอยู่นะผมก็ลองไปอัปเดตแล้วนะไม่แน่ใจว่ามันเกิดขึ้นเพราะสาเหตุไหน ในส่วนของแอปนี้นะครับก็คือในส่วนการเล่นเกมตรงนี้ก็คือเหมือนกันเลยกับ m p a i s a มันเป็นแบบนี้เลยคือไม่มีเกมให้ผมดาวน์โหลด ผมก็ลองติดต่อความช่วยเหลือแล้ว ก็ยังไม่มีเกมให้เราเล่นเนาะของเพื่อนๆนั้นเป็นเหมือนผมหรือเปล่าในส่วนของตรงนี้นะครับผมนะแล้วก็ในส่วนของแบบสอบถามนะก็คือ ตรงนี้มันถูกล็อกไว้ทุกคนเพราะว่ามันโหลดแอปเล่นเกมไม่ได้ทุกคนเนาะส่วนการ Scratch ก็เหมือนกันตอนนี้ก็ Scratch ไปแล้วของเก่าเนาะของใหม่ก็คือ Scratch เพิ่มไม่ได้เพราะว่าเราไม่ได้ไปทำภารกิจของการโหลดแอปเล่นเกมนั่นเองนะครับ และตรงนี้ก็คือทำไม่ได้เหมือนกัน เพราะว่าเราไม่มีการทำรายได้จากช่องทางการโหลดแอป แล้วก็เกี่ยวกับการทำแบบสอบถามนะครับ เหลือก็เพียงแค่การเชิญเพื่อนนะครับคำถามก็คือว่า แล้วถ้าเป็นแบบนี้ถ้าเรามีคะแนนอยู่จะสามารถถอนเงินได้อีกหรือเปล่านะครับผมนะก็นะครับในส่วนของตรงนี้นะ ผมได้ทำการอัปเดตการถอนเงินนะของ RP Reward นะครับนี่ทุกคนนะวันที่ 27 แล้วก็ 26 เดือนกรกฎาคมที่ผ่านมานะก็ลองถอนไป 100 บาทกับ100 บาทเนาะสถานะขึ้นว่าจ่ายแล้วแล้วก็เงินก็เข้ามาแล้วด้วยนั่นเองนะครับ และก็ m p a i s a นะครับ มีคะแนนเหลืออยู่เนาะผมก็ลองอัปเดตเหมือนกันถอนเข้าบัญชีของ True Money Wallet นะวันที่ 26 27 28 นะครับผมนะ3วันนี้นะครับวันละ 25 บาท 25 บาท แล้วก็ 10 บาทเนาะ ก็สถานะเพจแล้วก็คือ จำนวนก็คือจ่ายแล้วก็หรือที่เรียกว่าเงินเข้าแล้วนั่นเองนะครับผมนะซึ่งทั้ง 2 แอปนี้นะผมก็อัปเดตล่าสุดแล้วคือในส่วนการถอนเงินนั้นก็คือถอนแล้วก็เข้าปกติอยู่นะครับแต่ว่าในส่วนการหารายได้นะหาคะแนนจากการโหลดแอปแล้วก็ survey ตอนนี้มันทำไม่ได้อยู่ของผมแล้วนี่คือมันถูกล็อกอยู่ทุกคนนะของเพื่อนๆท่านไหนนะครับที่ถูกล็อกเหมือนผมนะครับคอมเมนต์ใต้คลิปหน่อยหรือใครที่ยังสามารถที่จะโหลดแอปพลิเคชันได้ปกตินะครับคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับผมก็ยังไม่ได้ชัวร์ยังไม่แน่ใจนะว่าเป็นการทุกคนหรือเป็นแค่ ID หรือเครื่องของผมเองเท่านั้นเองนั่นเองนะครับผมนะตรงนี้นะฝากเพื่อนๆคอมเมนต์กันหน่อยนะครับผม โอเคทุกคนนะถัดไปเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของการรับ ซองอั่งเปานะครับ การรับซองอั่งเปาก็เหมือนเดิมเลยทุกคนให้มาที่ช่อง YouTube ANC Studio แล้วก็เข้ามาในช่องก่อนนะครับจากนั้นจะมีคำว่าและอีก2ลิงก์ทุกคนนะกดเข้าไปได้เลยจะมีคำว่าเว็บไซต์กรอกโค้ดอั่งเปาเพื่อนๆกดเข้าไปได้เลยแล้วก็จากนั้นก็คือให้เราทำการกรอกโค้ดอั่งเปาตามผมตรงนี้ได้เลยนะครับโค้ดอั่งเปานี้ประกอบด้วย 03 30 07 2025 นะครับ 03 30 07 2025 แล้วก็กดปุ่มคำว่า Search ตรงนี้ได้เลยนะครับผมนะปุ่มสีแดงตรงนี้เลยนะกดปั๊บมันจะพาไปที่หน้าซองของ True Money Wallet นะครับเพื่อนๆก็ทำการ กรอกนะครับเบอร์ True Money Wallet นะเราก็ทำการรับซองเลยตรงนี้นั่นเองนะครับมีจำนวนจำกัดนะก็นะครับถ้าใครทันก็ยินดีด้วยถ้าใครไม่ทันก็ เผื่อโอกาสหน้ามีใหม่ก็มาลุ้นกันต่อได้เลยนะครับสุดท้ายนี้ทุกคนนะครับผมนะก็อย่าลืมนะฝากกันกดไลค์กดแชร์วิดีโอนี้กันด้วยแล้วก็ถ้าใครไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามช่อง ANC Studio กันด้วยนะครับแล้วก็กดติดตามรับการแจ้งเตือนแล้วก็ทั้งหมดแบบนี้เลยนะครับเวลาที่ผมลงคลิปจะมีคลิปลงมาแล้วก็แจ้งเตือนยังมือถือของคุณนะครับผมนะ แล้วก็ในส่วนนี้นะครับผมคือวิดีโอที่ผมเพิ่งลงไปเมื่อกี้เองเนาะเป็นการอัปเดตแอปพลิเคชันหาเงินฟรีมาใหม่ในส่วนการวิธีการถอนเงินสีเขียวนะใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปนี้แล้วก็เล่นแอปฟุตบอลอยู่นะก็สามารถที่ไปดูได้เนาะซึ่งการถอนเงินสีเขียวตรงนี้นะครับก็มีให้เราทำภารกิจด้วยตามคาดเลยที่ผมบอกนะตรงนี้นั่นเองนะครับส่วนการถอนเหรียญนั้นผมคิดว่า ไม่บังคับเกี่ยวกับการทำภารกิจนะครับผมนะก็เดี๋ยวผมจะทำคลิป EP ที่ 4 นะครับใหม่เนาะโอเควิดีโอนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ